ไปแล้วเนาะไปแล้วเนาะ ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้ช่างตั้มมาติดตั้งพ่วงข้างที่ ตำบลแกลงกระเฉดจังหวัดระยองนะครับซึ่งอยู่จังหวัดเดียวกันกับช่างตั้มเลยนะครับ ระยองส่งพร้อมติดตั้งฟรีคันนี้ราคาอยู่ที่ 16,000 ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับสามารถเลือกได้ทุกสีทุกลายนะครับส่งท้ายปี นี้นะครับลูกค้าเลือกสีชมพูตัดม่วงคัตเทลนะครับก็ลูกค้าเลือกที่จะเป็นประตูเปิด ด้านข้างแบบนี้นะครับก็มีพื้นให้เหยียบขึ้นให้สบายเลยนะครับประมาณนี้เลยขึ้นมาปุ๊บนั่งนะครับ พ่วงข้างตัวนี้ผู้ใหญ่นั่งได้ประมาณ 3-4 คนนะครับก็ประมาณนี้เลยขึ้นลงง่ายสะดวกสบายเนาะตัวด้านหลังจะเป็นเบาะพิงหลังโค้งหัวเตียง ลูกค้าเลือกเบาะสีชมพูไม่มีลายหวานแหววมากนะครับแล้วก็ตัดด้วยม่วงคาสเทลนะครับส่งท้ายปีนะครับต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับสี หวานแหววนะครับอ่ะ เนี่ยนะฮะลงง่ายขึ้นง่ายนะครับปิดประตูเข้าไปนะครับ ก็ตามมาเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเบาะพิงข้างพิงหลัง นะครับแม็กใหม่โช้คใหม่นะครับเป็น แม็กใหม่โช้คใหม่ยางในใหม่ใหม่ทั้งหมดเป็นพ่วงข้างป้ายแดงเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับตามมาข้างหน้าก็จะมีไฟเลี้ยวไฟหรี่ให้นะครับด้านหลังก็จะมีไฟเลี้ยวไฟหรี่ให้ประมาณนี้เลยนะครับส่วนตัวนี้นะครับ กระเป๋าเก็บของด้านหลังนะครับค่อนข้างที่จะจัมโบ้มากนะครับ วางสัมภาระได้เยอะมากนะครับปิดเข้าไปมีที่กุญแจล็อกนะครับสำหรับท่านที่รักน้องหมาน้องแมวก็พาน้องหมาน้องแมวไปเที่ยวได้นะครับเอาน้องเข้าตรงนี้นะครับอากาศถ่ายเทสะดวกสบายเลยนะครับประมาณนี้มีกุญแจล็อกไม่ต้องกลัวของหายนะครับก็เอกลักษณ์ของช่างตั้มหลักๆก็คือนะครับด้านหลังนะครับจะมีผีเสื้อ3ตัวนะครับก็จะเป็น ตัวใหญ่1เล็ก2ซ้ายขวานะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นกับตะกร้ากระเป๋าเก็บของใต้หลังคานะครับจัมโบ้เช่นกันนะครับวางกระเป๋านักเรียนได้ประมาณ2ใบเนาะนะครับส่วนชายหลังคาตัวนี้เราก็จะ เอาให้เข้ากับตัว สีม่วงโครงพ่วงนะครับเป็นม่วงคัตเทลเหมือนกันประมาณนี้เลยเราจะเก็บรายละเอียดสีทุกอย่างนะครับให้เข้ากับตัวพ่วงนะครับกับตัวสีหลังคาให้เข้ากันเลยนะครับ <coughs> ก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook เนาะFacebook TikTok YouTube หน้าเพจนะครับพิมพ์เข้าไปว่าพ่วงข้างช่างตั้มนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับเจอแน่นอนพ่วงข้างช่างตั้มนะครับก็ถ้าเจอแล้วก็ฝากกดหัวใจกดติดตามกดแชร์ให้ช่างตั้มนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างตั้มนะครับสุดท้ายนี้ก็ส่งท้ายปีนะครับขออวยพรปีใหม่ให้กับลูกค้าหรือ FC ช่างตั้มทุกคนขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ พรุ่งนี้หวยออกใช่ไหม ใช่ไหมพรุ่งนี้หวยออกใช่ไหมอ๋อพรุ่งนี้หวยออกนะครับได้หวยอะไรบอกช่างตั้มด้วยเดี๋ยวช่างตั้มจะตามไปซื้อคันนี้นะครับตามหน่อยนะตามหน่อย3ตัวบน ล่างก็ได้ตามหน่อยนะครับ เดี๋ยวช่างจัดหนักตัวนี้นะครับโอเคนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ ปีหน้าเจอกันใหม่นะครับ ครับผม สวัสดีครับ